เป็นไงฮะ แต่ผมบอกเลยวันนี้ฤกษ์ดีจัด ฤกษ์ดีจัดบอกเลยเปิดขึ้นมาแล้วดีดแบบนี้นะฮะ โอ้โหแบบไม่ต้องลุ้นอะ ถือมาตั้งแต่กี่โมงอะออเดอร์ที่เรา buy กันมา เปิดไลฟ์ขึ้นมาปุ๊บดีดเลย สุดจัดนะฮะ จะลงต่อไหมนะครับ แต่ตามหลักการนะครับ ตามทฤษฎีที่เราเคยคุยกันไว้นะฮะ ถ้ากราฟเนี่ยมันมีการดีดขึ้นมาจากแรงข่าวครับ เมื่อเวลาผ่านไปฮะหมดแรงข่าวเมื่อไหร่ กราฟจะทำการดึงกลับมาที่จุดสตาร์ท ซึ่งจุดสตาร์ทของข่าวอยู่ที่ราคา 61 62 นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าออเดอร์นี้จะจบที่ 50% 70% หรือ 100% นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์จากตอนที่ราคาดีดขึ้นไปครับ เดี๋ยวผมเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะ ดีดขึ้นไปประมาณ 3,000 จุดนะครับ 3,000 จุดนะ